ที่จริงก็คือขอบคุณทุกคนเลยเพราะว่าทุกคนคือครูหมดเลย เวลาไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรเกี่ยวกับคนไข้หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆก็จะช่วยตลอดแล้วก็มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีทุกครั้ง
ขอบคุณพี่พยาบาลทุกคนคือบางทีอะหนูทำงานหนูไม่ได้กินข้าวเลย คือข้าวเช้าเที่ยงเย็นของหนูอะมันคือ1 ทุ่มอะมีพี่พยาบาลอะก็คือซื้อของมาให้ตลอดเลยอะ ชวนกินข้าวหรือชวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้มันจะเป็นเวลาแป๊บเดียวอะหมอกินหมูกระทะไหมหมอกินซุกี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยกินค่ะ <laughs> แบบขอบคุณพี่พยาบาลมากจริงๆที่เป็นกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะขอบคุณถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะทำงานกันเป็นทีมไปได้ค่ะ คนไข้ก็จะอยู่รอดปลอดภัยกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ที่อยากขอบคุณเลยก็คือขอบคุณทีมเวิร์กของพวกเรา ไม่ใช่แค่ทีมเวิร์กเนาะมันเป็นทั้งโรงพยาบาลเลยค่ะ ที่เราต้องขอบคุณทุกๆ คน เราเข้ามาในอาชีพเนี้ยเนาะมันเกี่ยวกับคนชีวิตคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการช่วยเหลือคนมันดีที่สุดแล้วเนาะ